สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพันธุ์พลุแตกนะครับวันนี้ครับเรามีแขกรับเชิญท่านหนึ่งซึ่งเรื่องของเขากำลังดังไปทั่วประเทศในบางสิ่งที่เขาไปพบไปเจอมานะครับและตอนนี้ครับเธออยู่กับเราแล้วนะครับขอเชิญพบกับคุณลั่นทมกลิ่นจำปาดะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่ายัง
ค่ะ
ยังดูสาวยังสวยอยู่เลยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
เหตุการณ์ในตอนนั้นที่คุณลั่นทมไปเจอเป็นไงครับ
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ
ครับ
มีนัดปาร์ตี้กับเพื่อนๆนะคะแล้วก็ระหว่างทางที่กำลังขับรถกลับบ้านเวลา
ครับผม ฮะตอนนั้นประมาณ
น่าจะประมาณตีสามตีสี่ได้ค่ะ
อ๋อครับ
ขับอยู่ถึงประมาณวัดหลักสี่ละ
ครับ
นะคะ ขับขับมาปรากฏอยู่ดีๆรถก็ดับค่ะ
ครับ
พอรถดับเนี่ยนะคะ คือดิฉันก็เอ๊ะไม่รู้จะทำยังไง
ตอนนั้นคิด คิดยังไงฮะ
ยังไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ ตอนนั้นยังไม่ได้คิดอะไรเลย
อ๋อ
ยังคิดว่าเออเฮ้ยรถเรามีปัญหาหรือเปล่าแต่รถก็ค่อนข้างใหม่มาก
แถวนั้นมืดมากไหมครับ
มืดมากค่ะ เพราะว่าคืนนั้นเป็นคืนเดือนมืดนะคะเอ่อฝนตกพรำพรำค่ะ
อืม ฝน
กบก็ร้องงึมงำหมดเลย
ระงมไปทั่วท้องนาป่ะครับ
ใช่ค่ะ
อันนั้นเพลงป่ะครับคุณครับ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ คือเหตุการณ์วันนั้นมืดจริง ๆ ค่ะ
อ๋อมันสอดคล้องกับเพลงเลยนะฮะ
สอดคล้องกับเพลงคือมืดจริง
เออแล้วไงต่อครับ
ๆ นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ดิฉันก็กำลังโอ้ง่วนเลยจะแก้ยังไงดี อยู่คนเดียวด้วยกลางคืนมืดก็มืดนะคะ
ครับ อืม
มีผู้ชายคนหนึ่ง เขาโผล่ขึ้นมาข้างๆ ดิฉันก็เข้าใจว่า เออ เขาจะมาขอติดรถหรือเปล่า เพราะว่าเออแท็กซี่ก็ไม่มีผ่านเลยแถวนั้น
ครับ ตอนนั้นรู้สึกไงครับที่แบบอยู่ดีๆก็มีผู้ชายแบบวิ่งขึ้นมาโผล่ขึ้นมา
ตอนนั้นยังไม่คิดอะไรค่ะ ตอนนั้นยังไม่คิดอะไรเลย
ยังไม่ได้คิดอะไรนะครับ
ยังไม่ได้คิดอะไร คิดว่าเขาจะมาขอติดรถไป
อืม
เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยไม่มีแท็กซี่เลยค่ะ
อ่า แล้วไงครับเกิดอะไรขึ้นกับรถเราครับ
ดิฉันก็ลองสตาร์ทรถดู
ฮะ
สตาร์ทหนึ่งสตาร์ทสองสตาร์ทสามครั้งที่สี่ติดค่ะ
สตาร์ทรถติดขึ้นมานะฮะ
ขึ้นมาเลยค่ะ ดิฉันก็มัวแต่อุ้ยดีใจรถสตาร์ทติดหันไปผู้ชายคนนั้นหายไปแล้ว
อ๋อ ครับผม เฮ้ย
ผู้ชายคนนั้นหายไปแล้ว ดิฉันก็เข้าใจว่าเออเขาไปปัสสาวะอะไรแถวนั้นหรือเปล่า เพราะยังไม่คิดอะไร
ครับผม
สักพักหนึ่งเขามายืนข้างๆดิฉัน แล้วก็พูดกับดิฉันว่า ทำบุญให้ด้วยนะ
คุณผู้ชมคงได้ยินเหมือนผมนะครับตอนนี้ต้องบอกผมนี่ขนลุกทั้งตัวเลยฮะสู้ๆเลยนะฮะเนี่ย
พอเขาพูดกับดิฉันว่าทำบุญให้ด้วยนะ ตัวดิฉันเองก็ยังไม่คิดอะไรนะคะ บอกตรงๆตอนนั้นก็
เออผมว่าคุณเริ่มคิดแล้วมั้งมันมันมันหลายรอบแล้วฮะ
อ๋อนี่ค่ะ
คือตอนนี้เขาจะเปลี่ยนช่องแล้วนะฮะ
ค่ะ นี่กำลังจะถึงไคลแม็กซ์แล้วไงคะคุณนักข่าว
เอาจะอ่าเป็นไงครับ
นะคะพอคราวนี้ปุ๊บพอเขาบอกทำบุญดิฉันก็หันไปมองเขา
ครับผม ครับ
เขากำลังจะเดินจากดิฉันไป
ฮะ ครับผม
จังหวะที่ดิฉันนะคะกำลังจับตามองเขาเดินลับตาดิฉันไป
ครับ
ดิฉันเห็นว่าเขาใส่เสื้อเชิ้ตสีขาว
ฮะ
กางเกงสีดำแต่เขาไม่มีขาไม่มีเท้าเท้าคนนี้ไม่ติดพื้นเหมือนเขาลอยไปไกลๆเรื่อยๆเลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณลั่นทมครับคุณตาฝาดวะครับคุณคุณแน่ใจได้ได้ลองดูหลายๆครั้งหรือยังครับ
แน่แน่ใจค่ะวันนั้นดื่มก็ไม่ได้ดื่มนะคะสายตาดิฉันไม่สั้นดิฉันมองเห็นเขาชัดเขาเดินไปแต่เท้าเขาไม่ได้แตะพื้นเขาไม่มีเท้าค่ะ
อืม ครับ เอาละครับเราฟังเรื่องราวคุณลั่นทมไปแล้วนะครับแน่นอนครับเมื่อมีเรื่องเดือดร้อนเกิดขึ้นเราจำเป็นจะต้องเชิญทุกท่านไปพบกับเขาครับคุณมิวโมโหลานผอ.องค์การวิทยาศาสตร์แห่งประเทศ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหมาเร็วมากเลยนะครับ คุณมิวครับเมื่อกี้คุณมิวคงได้ฟังเรื่องราวคุณลั่นทมแล้ว
ได้ฟังเรื่องราวอยู่ครับคุณพันธ์
วิเคราะห์เลยครับว่ามันเกิดจากอะไรครับ
อาการแบบนี้ทางศัพท์วิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันคืออาการเริ่มต้นของการ ประสาทตาเสื่อม
ดิฉันไม่ดิฉันมองทุกอย่างปกติหมดเลยนะคะ
ภาษา
เข้าใจเข้าใจคนปกติที่เป็นเนี่ยจะคิดอย่างนี้ว่าไอ้ตัวเองไม่เป็นอะไรแต่คุณกำลังเป็น
ครับ
แค่นี่
คุณกำลังเป็นจอประสาทตาเสื่อมนะครับทางภาษาอังกฤษเรียกว่า
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรฮะ
eye glomerulosm
แต่แต่คุณนิวคะดิฉันมองเห็นขา
คุณฟังผม
อะไรนะอะไรนะไอ
eye glomerulosm
อ๋อโอ้คุณท่องมา
นะครับ ซึ่งก็บอกไอ้จอประสาทตาเสื่อมเนี่ยสองแบบหนึ่งคือแบบแห้งกับแบบเปียก
แบบแห้งเรียกว่าอะไร
แบบแห้งคือ eye star
ไอสตาร์
eye star
คืออะไรครับ
คือ eye ตา
อ๋อไอตาก
eye ก็ตาตาก็แห้ง
ตาก อ๋อ
ก็คือตาแห้ง
แค่นี้เอง
อ่าเสร็จปุ๊บ
ครับผม
ก็จะมีอีกแบบหนึ่งคือตาเปียกก็คือ
คือ
eye สาด
อ๋อผมรู้แล้วคือตาก
อ่าสาดก็คือเปียก
มีการสากก็คือเปียก
ก็คือตาเปียกอ่าเอางี้คุณไปดูรายการสสวท
เออไอสัตว์ ครับ
เขาทำไว้อธิบายเข้าใจง่ายกว่าผมเยอะ
อืม แต่ว่าเขาจะพูดเรื่องเกี่ยวกับพวกนั้นผมว่าน่าจะเกี่ยวพวกกับวิญญาณไม่ใช่
เฮ้ยสายตาคุณคุณพันตรงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าสายตาตรงๆตาเนี่ยนะครับเป็นหน้าต่างของหัวใจแล้วผมบอกได้เลยว่ามันมีประสิทธิภาพมันมันมีประสิทธิผลกับการมองเห็น
อืม อืม ครับ
คุณอย่าชะล่าใจนะคุณรันทม คุณละชะล่าใจไหมนะคุณมองอะไรกัน อ้าวแล้วเขาใครใครนะใครมา
เออ
แขกรับเชิญคือใคร
คุณรัฐมผมกำลังจะถามว่าหลังๆจากที่คุณคุณรัฐมครับ
ค่ะ
เอ๊ะเออผมเขาอีกอีกอีกหรือเปล่าที่เห็นครั้งนั้น
หยิกๆค่ะเสื้อเชิ้ตสีขาว
อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตว่าไม่รู้รถเหมือนรถรถลืมเปิดสัญญาณไฟทิ้งไว้เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ
เออคุณคุณคุณพันคะขอไปด้วยได้ไหมคะขอพอดีพอดีติดติดติดทางไปด้วยขอไปด้วยแล้วกันค่ะ
ไม่ไม่คุณ คุณพัน คุณพันแล้วรายการอ้าวตากล้องทีมงานยังไงคืออะไรนะข่าวอยู่ คุณ คุณมาช่วงไหนเนี่ย
มาช่วงล่าท้าผี
เอาป๋องยังไม่มาป๋องกระตักยังไม่มาคุณอันนี้คืออ้าว เฮ้ย เอาขาคุณหายไปไหนอะ
ขาขาด
ขาขาด
ใช่
โทรตามดิ
ตีดัมมี่ไม่ได้เลย
เออตายแล้วคุณไม่แล้วคุณคุณยืนอยู่ได้ไงว่าไม่มีขาใช่ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ใช่ใช่ไหม
ใช่
เออพัน พันเลย
อยู่เป็นเพื่อนก่อน
พัน เฮ้ย